<coughs> เจริญพร กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเอ้ย มาขยับก็มานั่งล้อมวงกันหน้ากองไฟนี่ อากาศมันกำลังเย็นสบาย วันนี้ลุงอินคนเก่าคนเดิมจะมาไขขานตำนานลี้ลับเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยาย เรื่องราวของวิญญาณอาถรรพ์และกฎแห่งกรรมที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ใครทำดีผีคุ้มครอง แต่ใครคิดร้ายระวังเงาหัวไว้ให้จงดี ในรายการลุงอินเล่าตำนาน ก่อนที่เราจะไปพูดถึงผี เอ็งต้องรู้จักบ้านของพวกมันก่อน พื้นที่รอยต่อจังหวัดสุรินทร์กับประเทศกัมพูชาที่มีเทือกเขาพนมดงรักกั้นขวางอยู่นั้น ในอดีตกาลมันไม่ใช่ป่าดงดิบที่เงียบเหงาแบบนี้ แต่มันคือเส้นทางราชมรรคา เส้นเลือดใหญ่ของจักรวรรดิขอมที่รุ่งเรืองที่สุดในเอเชียอาคเนย์ เอ็งลองหลับตาจินตนาการตามลุงนะ จากเมืองหลวงพระนครที่ยิ่งใหญ่ ถนนหินสายนี้ทอดยาวข้ามภูเขามุ่งหน้าสู่ที่ราบสูงโคราชเพื่อไปยังเมืองพิมาย คนเดินทางนับหมื่นนับแสน ทั้งกองทัพกษัตริย์ พ่อค้า ล้วนต้องผ่านช่องเขาสำคัญที่ชื่อว่าช่องตาเมือน ณจุดนี้แหละหลานเอ้ย ที่คนโบราณเขาได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ทิ้งไว้ให้เราดูต่างหน้า ลุงเรียกมันว่าสามเสือแห่งพนมดงรัก ปราสาทสามหลังที่ตั้งเรียงรายกัน แต่ทำหน้าที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง หนึ่ง ปราสาทตาเมือน ไอ้หลังเล็กสุดที่เองเห็นก่อนเพื่อนเวลานั่งรถเข้าไป เขาเรียกว่าธรรมศาลาหรือบ้านมีไฟ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ เองต้องเข้าใจนะ สมัยก่อนไม่มีโรงแรมจิ้งหรีด ไม่มีปั๊มน้ำมัน คนเดินเท้าข้ามเขามาเหนื่อยๆ จะนอนไหน ก็นอนที่นี่แหละ ปราสาทตาเมือนคือศาลาพักคนเดินทาง ผนังด้านทิศใต้จะมีหน้าต่างหลอก แต่เจาะรูระบายอากาศไว้ เพื่อให้จุดไฟผิงแก้หนาวได้ ลองนึกภาพดูสิ พันปีก่อน แสงไฟวูบวาบจากหน้าต่างศิลาแลง กลิ่นควันไฟ เสียงคนเดินทางคุยกันจอกแจกจอแจ มันเคยมีชีวิตชีวาขนาดไหน สอง ปราสาทตาเมือนโต๊ด ถัดเข้าไปอีกนิด เองจะเจออโรคยสาร หรือโรงพยาบาลชุมชน สร้างโดยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเหมือนกัน ท่านสร้างไว้ทั่วอาณาจักร หนึ่งร้อยสอง แห่ง และที่นี่คือหนึ่งในนั้น สังเกตง่ายๆ ปราสาทตาเมือนโต๊ดจะมีสระน้ำกรุด้วยศิลาแลงอยู่ข้างๆเสมอ เพราะหมอโบราณต้องใช้น้ำมนต์และสมุนไพรในการรักษา หน้าบันสลักรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และรูปพระไภสัชยคุรุที่นี่คือที่พึ่งสุดท้ายของคนเจ็บไข้ได้ป่วยกลางป่า และแน่นอนคนตายที่นี่ก็ไม่น้อย สาม ปราสาทตาเมือนธม และแล้วก็มาถึงพี่ใหญ่สุดโหดตั้งมินเมริมหน้าผาชายแดนเป๊ะๆ ปราสาทตาเมือนธมอันนี้สร้างก่อนเพื่อนเลย สร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง เป็นศาสนสถานฮินดูเสานิกาย ความมหัศจรรย์ของมันอยู่ที่ห้องครรภคฤหะ ปกติปราสาทอื่นเขาจะสร้างศิวลึงขึ้นมาตั้งใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่ใช่ ข้างในปราสาทประธานมีก้อนหินธรรมชาติทรงตั้งโผล่ขึ้นมาจากพื้นหินทรายดื้อๆ คนโบราณเขาถือว่านี่คือสยัมภูศิวลึง หรือศิวลึงที่พระศิวะท่านเนรมิตขึ้นเองตามธรรมชาติ ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครได้มากราบไหว้เท่ากับได้เข้าเฝ้าเทพเจ้า แต่ยังมีอีกปราสาทหนึ่งที่แยกตัวออกไปโดดเดี่ยว ห่างออกไปทางทิศตะวันตก นั่นคือปราสาทตะควาย ปราสาทหินทรายหลังเดี่ยว ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชัน ความลึกลับของมันคือมันสร้างไม่เสร็จ หลานเอ้ย ลวดลายแกะสลักยังค้างคา เหมือนช่างวางสิ่ววางค้อนทิ้งไว้แล้ววิ่งหนีอะไรบางอย่างไป นักวิชาการบางคนบอกว่าอาจจะเกิดสงครามหรือโรคระบาด หรือกษัตริย์สวรรคตทำให้ปราสาทตะควายถูกทิ้งให้ยืนตากแดดตากฝน เฝ้ามองหุบเหวเบื้องล่างมานานนับพันปี และที่ปราสาทตะควายนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าสยองขวัญที่ทหารพรานและตชดชายแดนต่างรู้กันดีแต่ไม่กล้าพูด หลานเอ้ย เอ็งเคยสงสัยไหมว่าทำไมกลุ่มปราสาทนี้ถึงชื่อตาเมือนและตาควาย ชาวบ้านแถบสุรินทร์เขามีตำนานเล่าว่าตาเมือนเนี่ยเป็นชื่อของนายทหารหรือหัวหน้าคนจับช้างในสมัยโบราณ แกเป็นคนดุหวงแหนแผ่นดินตรงนี้มาก ส่วนตาควายหรือตาวาย ก็เป็นเจ้าเมืองหรือนายทหารรุ่นราวคราวเดียวกัน ทั้งสองคนนี้ตายในหน้าที่ วิญญาณเลยผูกติดอยู่กับแผ่นดินไม่ยอมไปผุดไปเกิด กลายเป็นผีบรรพบุรุษหรืออารักษ์ที่คอยดูแลปราสาท และนี่คือสามเรื่องเล่าที่ลุงคัดมาแล้วว่าเฮี้ยนที่สุด เรื่องที่หนึ่ง เวรยามกระดึกกับผู้ช่วยที่มองไม่เห็น เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ชายแดนตึงเครียดแถวปีห้าสิบสี่ ทหารไทยเราต้องขึ้นไปตรึงกำลังรักษาการอยู่บนปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธม มีพี่ทหารพรานคนหนึ่งชื่อจากบ จะเล่าให้ลุงฟังด้วยเสียงสั่นๆว่า คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด มืดสนิทชนิดที่ว่ายื่นมือออกไปก็มองไม่เห็นนิ้วตัวเอง จากบแกเข้าเวรยามอยู่ตรงบาลาย หน้าปราสาทตาเมือนโต๊ด บรรยากาศมันวังเวงผิดปกติ เสียงนกเสียงกาเงียบกริบ จู่ๆแกได้ยินเสียงฝีเท้า ไม่ใช่คนเดียวนะ แต่ดังตึบตึบตึบพร้อมกันเป็นจังหวะ เหมือนคนเดินสวนสนาม เสียงนั้นดังมาจากทางทิศใต้ มุ่งหน้าเข้ามาที่ตัวปราสาท จ่ากบกระชับปืนแน่น เหงื่อแตกพลั่ก นึกว่าหน่วยรบพิเศษฝ่ายตรงข้ามบุก แกหยิบกล้องส่องกลางคืนขึ้นมาส่อง ภาพที่เห็นในจอสีเขียวๆทำเอาแกแทบช็อก มันคือกลุ่มคนนับร้อย รูปร่างสูงใหญ่ แต่ไม่ได้ใส่ชุดลายพราง พวกเขานุ่งโจงกระเบนสั้น ไม่ใส่เสื้อ เกล้าผมมวยสูง ในมือถือดาบและหอกยาว เดินเรียงหน้ากระดานเข้ามา เงียบกริบ เท้าที่ก้าวเดินนั้นลอยสูงจากพื้นคืบหนึ่ง ใบหน้าของพวกเขานิ่งเฉย ดวงตากลวงโบ มองตรงไปข้างหน้าโดยไม่สนใจจ่ากบที่ซุ่มอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว กองทัพผีนั้นเดินทะลุกำแพงปราสาทหายวูบเข้าไปข้างใน แล้วเสียงฝีเท้าก็เงียบลง เช้าวันต่อมาจ่ากบไปถามหลวงพ่อที่วัดใกล้ๆ ท่านบอกว่าเขาไม่ได้มารบกับเอ็งหรอก เขาแค่ออกมาตรวจเวรยามของเขา ที่นี่มันบ้านเขา เอ็งน่ะเป็นแค่ผู้อาศัย อย่าไปลบหลู่ก็พอ เรื่องที่สอง อาถรรพ์เศียรพระและโจรใจบาป ย้อนกลับไปนานกว่านั้นหน่อย สมัยที่ปราสาทตาเมือนธมยังรกร้าง ไม่มีทหารเฝ้าเข้มงวด มันมีกลุ่มนักล่าสมบัติ พวกนี้ใจกล้าไม่กลัวบาปกลัวกรรม วันหนึ่งมีใบสั่งจากนายทุนให้มาขโมยทับหลังและเศียรพระหินทรายที่ปราสาทตาเมือนธม พวกมันมากันสี่คน เตรียมชะแลง เตรียมค้อนมาพร้อม คืนนั้นดึกสงัด พวกมันปีนขึ้นไปบนปราสาทประธาน นัดแงะกันอย่างเมามัน พอหัวหน้าทีมเอาสิ่วตอกลงไปที่คอพระพุทธรูป โป๊ก ทันใดนั้น ลมพายุมาจากไหนไม่รู้ พัดอื้ออึงจนต้นไม้รอบๆหักโค่น โครม ทั้งที่เมื่อกี้ฟ้าใสๆไม่มีเค้าฝน และที่น่ากลัวกว่าลม คือเสียง เสียงเหมือนช้างสารร้องคำราม ดังลั่นมาจากในตัวปราสาท แปรน ทั้งๆที่ปราสาทนั้นแคบจะตาย ช้างที่ไหนจะเข้าไปอยู่ แถมยังมีเสียงโซ่ตรวนลากครูดไปกับพื้นหิน ครืด ครืด ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พวกโจรวงแตก ทิ้งเครื่องมือทิ้งของกลาง วิ่งหนีตายลงเขาแบบไม่คิดชีวิต หนึ่งในนั้นกลับไปถึงบ้านนอนจับไข้หัวโกรน ละเมอร้องโวยวายว่า อย่าเหยียบกู อย่าเหยียบกู พ่อพลายแก้ว พ่อพลายงาม อย่าทำกู สุดท้ายต้องให้ญาติเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาที่ปราสาท อาการถึงจะดีขึ้น คนเฒ่าคนแก่บอกว่านั่นคือช้างศึกคู่บารมีของตาเมือนที่ออกมาปกป้องสมบัติของแผ่นดิน เรื่องสุดท้ายนี้เป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้ ในช่วงที่มีการปะทะกันหนักๆ กระสุนปืนใหญ่และระเบิด อาร์ พี จี ปลิวว่อนข้ามหัวไปมาเหมือนห่าฝน มีลูกระเบิดหลายลูกตกลงมากลางปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย ตามหลักฟิสิกส์ ปราสาทหินเก่าๆพันปีโดนระเบิดตูมเดียวก็ต้องพังราบเป็นหน้ากลองใช่ไหม แต่เชื่อไหมหลาน ลูกระเบิดที่ตกลงมาในเขตปราสาทชั้นในด้านสนิทไม่ยอมทำงาน หรือบางลูกที่ระเบิด สะเก็ดระเบิดก็กระเด็นไปทิศทางอื่น ไม่โดนตัวปราสาทประธานแม้แต่รอยขีดข่วน ทหารทั้งสองฝ่ายต่างร่ำลือกันว่า นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของสยัมภูศิวลึง และดวงวิญญาณบรรพบุรุษท่านไม่ยอมให้ใครมาทำลายบ้านของท่าน ใครที่มีวัตถุมงคลจากปราสาทตาเมือน หรือใครที่กราบไหว้ก่อนออกรบ มักจะแคล้วคลาดปลอดภัยกลับบ้านครบ สามสิบสอง ทุกคน ฟังจบแล้วเป็นไง ขนลุกไหมล่ะ นี่แหละคือตาเมือนตาควายในมุมที่เองไม่เคยรู้ ที่นี่ไม่ใช่แค่กองหิน แต่มันมีเจ้าของ แต่ช้าก่อน เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ เองรู้ประวัติแล้ว เองรู้เรื่องอาถรรพ์แล้ว แต่ยังมีบทที่สามที่สำคัญที่สุด นั่นคือวิธีการเดินทางไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง แบบปลอดภัยไม่โดนกับระเบิด และข้อห้ามสำคัญที่ถ้าเองเผลอทำ เองอาจจะไม่ได้กลับออกมา ฟังลุงนะ ปราสาทตาควายกับกลุ่มปราสาทตาเมือนเนี่ย ปัจจุบันถึงแม้สถานการณ์จะสงบลงแล้ว แต่พื้นที่รอบนอกบางจุดยังถือเป็นพื้นที่สีแดงในทางทหาร เองจะเดินดุ่มๆเข้าไปเหมือนเดินห้างไม่ได้เด็ดขาด หนึ่ง กับระเบิดมัจจุราชใต้ดิน อย่าลืมว่าที่นี่เคยเป็นสนามรบทั้งสมัยเขมรแดงทั้งสมัยปะทะชายแดน เจ้าหน้าที่เขากู้ไปเยอะแล้วก็จริง แต่ในป่าข้างทางนอกเส้นทางที่เขาทำไว้ อย่าออกนอกเส้นทางเด็ดขาด มีชาวบ้านไปหาของป่าเดินเพลิน ตูม ขาขาดคาที่มาหลายรายแล้ว ถ้าจะไปให้เดินตามเจ้าหน้าที่ทหาร หรือเดินบนถนนลาดยางเท่านั้น อย่าทำเก่งเดินลัดป่า สอง กฎเหล็กทางวิญญาณ ข้อห้ามต้องจำ ห้ามหยิบหินแม้แต่ก้อนเดียว ไม่ว่าจะเป็นเศษอิฐเศษศิลาแลง หรือก้อนกรวดสวยๆในปราสาท อย่าเอาใส่กระเป๋ากลับบ้าน มีฝรั่งคนหนึ่งแอบหยิบหินก้อนเล็กๆกลับไปเป็นที่ระลึก พอกลับไปประเทศเขาเจอแต่เรื่องซวย ไฟไหม้บ้านบ้าง รถชนบ้าง จนต้องส่งพัสดุคืนหินก้อนนั้นกลับมาที่อุทยาน เรื่องจริงนะหลาน ห้ามปากพล่อย เข้าเขตโบราณสถาน อย่าบ่นว่าร้อนชิบหาย เหนื่อยชิบ หรือพูดจาท้าทายลองของ สถานที่พวกนี้มีเทวดาอารักษ์ ปากพาซวยได้ง่ายๆ ห้ามปีนป่ายเศียรพระ หรือขึ้นไปเหยียบย่ำในจุดที่เขาห้าม นอกจากจะไม่เคารพสถานที่แล้ว หินเก่าๆมันอาจจะถล่มลงมาทับเอ็งตายได้ ถ้าเอ็งมีความจำเป็นต้องเดินทางไกลเข้าป่าหรือไปเที่ยวโบราณสถานเก่าแก่ ก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปให้เอ็งหยุดยืนนิ่งๆ ยกมือไหว้ท่วมหัว แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถานี้ตามลุง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาอสุระเทวระอารักขัง ตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ขอท่านจงปกปักรักษาข้าพเจ้า ให้มีความสุขปราศจากโรคภัยและอันตรายทั้งปวงเถิด พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา ศัตรูภัยพานวินาศสันติ จำไว้นะหลาน สวดด้วยใจเคารพ ไม่ใช่สวดกันผีหลอก แต่สวดเพื่อขออนุญาตเจ้าของบ้านเขา ถ้าเราไปดีเขาก็คุ้มครองเรา เฮ้ย จบสิ้นกระบวนความมหากาพย์ปราสาทตาควายตาเมือนธม จากก้อนหินริมหน้าผาสู่ตำนานสงครามและจบลงที่ความศรัทธา ลุงหวังว่าเรื่องเล่าคืนนี้จะทำให้พวกเอ็งรักแผ่นดินนี้มากขึ้น และเข้าใจรากเหง้าของเรามากขึ้น หินทุกก้อนมีตำนาน ป่าทุกแห่งมีเจ้าของ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะหลานเอ้ย <coughs> หยิบย่ามใบเก่งขึ้นสะพาย ดึกมากแล้ว น้ำค้างแรงจนหนาวสั่น ไฟกองนี้ก็มอดลงจนหมดเชื้อ ได้เวลาที่ลุงต้องแยกย้ายไปพักผ่อน พรุ่งนี้ยังมีตำนานบทใหม่รอให้ลุงไปค้นหามาเล่าให้เอ็งฟังอีก อาจจะเป็นเรื่องพญานาคแม่น้ำโขง หรืออาถรรพ์ป่าคำชะโนด ใครจะรู้ ถ้าเอ็งไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ช่องลุงอินเล่าตำนานเอาไว้ กดไลค์ให้คลิปนี้เป็นค่ายาเส้นให้ลุง และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่เอ็งจะได้รับบัตรเชิญมานั่งรอบกองไฟเป็นคนแรก คืนนี้ขอให้บารมีหลวงพ่อพระชีพ พระคู่บ้านคู่เมืองสุรินทร์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งพนมดงรัก คุ้มครองลูกหลานของลุงทุกคนให้แคล้วคลาดปลอดภัย นอนหลับฝันดีไปละนะ ราตรีสวัสดิ์ เจอกันใหม่เมื่อป่าเรียกหา <laughs> ลุงอินค่อยๆจางหายไปในความมืด เสียงจิ้งหรีดร้องระงมส่งท้าย ภาพค่อยๆเฟดเอาท์เป็นสีดำ พร้อมข้อความ ฝันดี ผีคุ้ม